สวัสดีครับ วันนี้ทาราจะเล่น Garten of Banban ไม่ใช่ในคอมนะ แต่ใน iPad นี่คือมาจาก mobile เลยนะ เดี๋ยวจะกด play แล้ว ทาราสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้ For a parent looking for a missing child. โอ้ ตัวสีเขียว ตัวสีฟ้า โอเค ต้องหา เฮ้ย คีย์การ์ดเหรอ เออ ไปเปิดอันนั้นได้ เปิดประตูให้เรา อุ้ย มีโจร แล้วก็มีของให้อะไรถึงจะ control โดรน เออ ตอนนี้ต้องหาฐานแล้ว นั่นไง ฐานอยู่ตรงนั้น แล้วก็ตรงนี้ เฮ้ย ฮู้ เออโดรนของทารา ไป ยิงตรงนั้น มามามา หนึ่งค่ะ กดอีกครั้งหนึ่ง ให้โดน เย้ เปิดประตู เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวจะมาโอ้ย หัวนี่นะ อืม เว้ย เปิดไฟให้ทารา เฮ้ย เปิดไฟเต็มเต็มแล้ว เอ้ย ใคร อ๋อ รู้แล้ว ถึงจะให้นกไง เอาไข่หนึ่งอัน นกชื่อว่าอพีล่า ให้หกไข่ ไข่หกอัน เดี๋ยวเราจะหาให้เยอะเลย ได้สองแล้ว แล้วก็ได้สาม ได้ สี่ แล้วก็จะขึ้นสไลเดอร์แล้วก็ได้ห้า ได้ห้า แล้วก็อะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย มีอีกไหมเอ้ย กดปุ่มอืม โดนมาไม่มีปุ่ม ถ้าโดนอยู่ไหน เฮ้ยใครออกมา เอาไป แล้วก็ให้โอปิล่าหกไข่โอ้ย ใส่ ใส่อีก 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 คีย์การ์ด เดี๋ยว เอาคีย์การ์ดมาแล้ว กระโดดกระโดด The end is here อ๋อ เมื่อกี้อะไรเตะโต๊ะ มา มาโดน อืม เอาไว้ทำพัง โอเค เปิด ค้อน เฮ้ย อืม เอา เอ๊ะ แล้วก็ เอ๊ะ ตอนนี้หล่นแล้ว อ๋อ ต้องใส่ตรงนี้ นั่นไง ลงมาให้เร็วกว่าเดิมสิ นะ มัน control ยากด้วยถ้าอยู่ mobile เฮ้ย อะไรอ่ะ เออเราต้องรู้ว่าสี เอออันนี้สีขาว แล้วก็อันนี้ ต้องเป็นสีเขียว ถ้าเรารู้ทุกอัน อืม นั่นไงสีเขียว อันนี้ก็เป็นสีม่วง พิงค์ อันนี้เป็นสีฟ้า น่าจะอันสุดท้ายนะ เฮ้ย โอพีล่า ตั้ง อ้าวคือ อยู่ใกล้เกินอีก ต้องทำอีกรอบ เนี่ย กดกด อ้าวโฆษณาผมไม่เอามาโฆษณา อืม โอ้ย ทำหล่น เมื่อกี้ตกใจ เฮ้ย เสียงอะไร เปิดได้แล้ว มันน่าจะอยู่ใต้นี้นะ นั่นไง เมื่อกี้เกมบั๊กเบื่อนิดหน่อยนะ อืม กด โดน ไป เปิดสิ ตอนนี้เราต้องทำอะไร อ๋อ ต้องกด เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรขึ้นมา อ๋อ เป็นลิฟต์ เราจะลงไปทำไหน เฮ้ย ไป ตอนนี้ต้อง เหมือนน่าจะกดอีกรอบ ไปสิ เอา อะไรอ่ะ เอา ไปไหนเนี่ยโจร ไปตรงกำแพง อะ โจรเป็นอะไรเนี่ย โอ้ย ต้องกด ลงไปทำอะไรกันดี เพื่อ สบายดิ บ๊ายบายโดน เฮ้ย อะไรอะ อะไร อะไร เฮ้ย เสียงอะไร อะไรล่ะ เฮ้ย สีแดง เฮ้ย ไม่อะไร เฮ้ย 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 ไม่ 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 อุ้ย เสียงระเบิด เรา ชนะเกม Garten of Banban มันก็ยากเหมือนกันแล้วก็น่ากลัว แล้วก็เดี๋ยวอะไรจะลาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเจอกันถ้าทารามีเงิน เยอะถึงจะซื้อ Garten of Banban สอง หรือ Elemental Power Tycoon บ๊ายบาย เจอกัน next week นะครับ